สวัสดีครับพบกับผมแจ็คอีกแล้วครับ วันนี้จะมารีวิวกางเกง adidas ตัว สาม นิ้ว เอาไว้ใส่ซ้อมใส่แข่ง พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามารีวิวกันเลยครับ ต้องบอกก่อนเลยครับว่าแบรนด์ adidas เป็นแบรนด์ที่ผมชอบอยู่แล้วเนาะอ่าก็เลยเลือกที่จะใส่ของ adidas ครับ ก็คือราคาก็ไม่แพงมาก แล้วก็สามารถหาซื้อได้ง่ายครับอืมอีกอย่างหนึ่งครับ ตัวนี้มันจะไม่สั้นมาก มันจะเป็นกางเกงใส่แข่งได้ด้วย ใส่ซ้อมได้ด้วย ส่วนตัวผมก็ใส่ทั้งสองอย่างเลย ก็คือจะยาวจากเป้าวัดถึงขากางเกงนะครับ ก็คือยาว สาม นิ้ว ก็คือการสวมใส่ก็เป็นน้ำหนักเบา เป็นผ้าแห้งแห้งเร็วครับ เวลาเหงื่อออกมากๆ นักวิ่งจะรู้ครับว่าเวลาเหงื่อออกแล้ว ถ้าแห้งเร็วเนี่ยมันจะดี จะทำให้อ่ามันไม่หนัก ต้องบอกก่อนครับว่าผมสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด น้ำหนัก หกสิบห้า เอว สามสิบสอง ก็คือจะเท่ากับไซส์ M กางเกงนะครับ ก็คือจะเท่ากับไซส์ M แต่ถ้าเป็นเสื้อก็จะเป็น S ครับ อันนี้มารีวิวกางเกงก็คือผม เอว สามสิบสอง ก็คือจะบอกที่ง่ายๆก็คือ สามสิบสอง ก็คือต้องไซส์ M ครับ ถ้าไซส์ S มันจะกระชับเกินไป มันจะแน่น แต่ก็ใส่ได้ครับ แต่ถ้ากางเกงผมขอแบบสบายๆก็คือ เอว สามสิบสอง ก็คือเลือกไซส์ M ครับ ก็คือจะใส่แล้วก็ไม่รัดมาก ใส่ดี สบาย เบาลมโกครับ แห้งเร็ว เดี๋ยวจะลองสวมใส่ให้ดูครับว่าใส่แล้วมันจะอ่าอยู่ประมาณไหนอ่าสั้นไปหรือเปล่า จะเป็นไงเดี๋ยวผมใส่ให้ดูครับสำหรับผมแล้วก็คือไม่สั้นไม่ยาวเกินไปครับ ใส่ดีอ่าท่านใดที่กำลังตัดสินใจหรือว่ากำลังหาซื้อกางเกงใส่วิ่งใส่ซ้อม ผมอยากลองแนะนำให้ลองเป็นแบรนด์ adidas ครับ ก็คือราคาไม่แพงมากสามารถใส่ก็คือแข่งได้ด้วยซ้อมได้ด้วย อีกอย่างหนึ่งก็คือยุคนี้ยุคประหยัดครับต้องประหยัด <laughs> ข้าวของแพงครับ ตรงนี้ก็ อันไหนราคาที่พอใส่ได้ใช้ได้ก็ น่าจะเหมาะสม กับผมนะครับ อันนี้กับผม อันนี้ผมแค่แนะนำเฉย มาถึงอายุการใช้งานครับ ตัวนี้ผมสั่งมาเมื่อปี สองพันยี่สิบ ครับ ปีนี้ก็ สองพันยี่สิบสาม ประมาณ สอง ปีกว่าครับ ก็คือสภาพก็คือยังใหม่อยู่เลยครับ ยัง สภาพยังดีอะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ประมาณ แปดสิบ ครับ ยังถือว่ายังใหม่สียังไม่ซีด ขนาดผมซักเครื่อง แล้วก็ตากแดดด้วยนะครับ ก็คือก็ยังใหม่อยู่ การ ยืดอายุการใช้งานก็คือส่วนใหญ่แล้วพวก ผ้ากีฬาครับ มันจะเป็นผ้าแห้งเร็ว ก็คือใส่ปุ๊บสามารถซักมือแล้วก็ตากในร่มได้เลย ก็คือไม่ต้องจำเป็นต้องไปซักเครื่องแล้วก็ตากแดด เพราะมันผ้ามันแห้งเร็วอยู่แล้ว แล้วก็ยืดอายุการใช้งานของของตัวผลิตภัณฑ์ด้วยครับ มาถึงราคาครับ ราคาตัวนี้ผมซื้อมา อ่า หนึ่งพัน ครับ ตัวนี้ไม่ไม่มีส่วนลดเลย เพราะว่า ตอนนั้นกำลังหากางเกงใส่ไปแข่ง ก็เลย ซื้อราคาเต็มเลย <laughs> ใจร้อนด้วยด้วยความที่เอออยาก อยากลองดูว่าเออมันมันใส่ดีไหม อะไรเงี้ยครับพอดูใน ใน ในแอปแล้วมันเออสวยดีมันไม่สั้นเกินไป คือแบรนด์อื่นมันอาจจะสั้นเกินไปสำหรับผมครับ ก็คือสองนิ้วอย่างเงี้ยใส่แล้วมันวิววิวมันใจคอไม่ดีอย่างเงี้ย เออพอมาสามนิ้วประมาณนี้ก็กำลังสวยก็คือไม่สั้นมาก ยังใส่ทำอะไรได้อยู่อ่าเพื่อนๆใส่กางเกง adidas ยังไงก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันครับ ว่าใครใส่รุ่นนี้อยู่หรือว่า อ่าชอบ กางเกงรุ่นไหนของ adidas ก็ลองพูดคุยกันครับ ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ยังไงคลิปหน้าจะรีวิวอะไรก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ ยังมีเสื้อผ้า adidas อีกเยอะเลยครับ ที่จะมารีวิว <laughs> วันนี้ลาไปก่อนครับ วิ่งให้สนุกนะครับทุกคน สวัสดีครับ